ธรรมดาโลกไม่อยากจำครับ จะพามาชม รถเคลื่อนที่ครับ แผงโซลาร์เซลล์3แผง น้ำไหลทั้งวันทั้งคืน เดี๋ยวพาไปชมครับ นาแถวบ้านครับ แถว โซนปราสาทเบงรอยต่อระหว่างปราสาทเบง ตำบลบ้านไทรครับบ้านลำดวนพัฒนา เดี๋ยวจะพามาชมครับ ว่าน้ำไหลดีไหมครับ ธรรมดาโลก ไม่อยากจำครับ ครับมาดูครับ เป็นรถดัดแปลงครับ รถ4ล้อใหญ่ แล้วก็มีแผงโซลาร์เซลล์3แผง น่าจะเป็นแบบตรงครับต่อแบบตรง ดูครับ ท่อ6นิ้วครับผมท่อ6นิ้ว แล้วก็ท่อออกประมาณ2นิ้วครับท่อ2นิ้วนี่ครับ ทำให้ดูสั้นๆครับนี่เจาะบาดาล ดูครับ จำไหมครับผมโลกจะจำไหมครับ โลกต้องจำครับผมโลกต้องจำ ดูครับพักได้เลยข้างในนี้ก็พักกินข้าวพักนอนได้ครับกางเต็นท์นอนสบาย สุดยอดฝีมือครับฝีมือของช่าง ประดิษฐ์ครับ ท่อตราเพชร ดูครับถ้าแดด ไม่ออกก็จะไหลนิดหน่อย ถ้าแดดออกก็จะไหลแรงครับนี่ เลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรได้สบายสบาย เลี้ยงได้เลยครับนี่ดูครับนี่ถ้าแดดออกเราจะเริ่มแรงครับ ดูครับผมนี่ถ้าแดดบดนี่แดดบดนะนี่ ก็ถือว่าไหลทั้งวันเลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรได้สบายเลยปล่อยเป็ดปล่อยอะไร แล้วก็ล้อมดีๆครับนี่ ถ้าทำดีๆครับผมอยากจะทำแบบนี้ครับนี่ โอ้ อย่างนี้ดีเลยครับนี่ ถือว่าเยี่ยมเลยครับสุดยอด ดูครับ นี่ ถ้าบดเลยจะนิ่งเลย ทางก็สะดวกนะครับก็ทำทางอ้อมนาเลย ทางโล่งเลย ดูครับ ต่อแบบนี้นะครับนี่ โยกเยกเอาลวดมัดเอาครับ ถ้าพายุมาแรงก็ คงไม่เป็นไรหรอกครับเพราะน้ำหนักเยอะอยู่ครับ ก็ตั้งไว้ซื่อๆนี่แหละครับนี่ครับแล้วก็พ่วงครับรถไถพ่วง ได้สบายเลย ครับผมสุดยอดเลยครับ ฝีมือกินขาดครับ ธรรมดาโลกไม่อยากจะจำครับ นี่ครับคือแดดบดแล้วนี่แดดบดแล้วก็จะไม่ไหลครับ โอ้ ไม่ธรรมดาครับผมไม่ธรรมดาครับถือว่าโอเคครับถือว่าทำได้ ดีครับถือว่าดีครับ รถไถใหญ่ก็พ่วงได้เลย สบายสบาย นี่ก็ใช้งานได้อยู่ อย่างดีเลยครับนี่ ลงทุนสัก 30,000 40,000 ก็ได้เลยครับ ครับประมาณนี้แหละครับ ไม่ชมเป็นบุญตาครับผมครับสวัสดีครับ